ยามเย็นค่ะ ยามเย็น <laughs> กินอิ่มหนำสำราญกันแล้วไงคะ ก็พักผ่อนกันตามอัธยาศัย มันมืดสินะ แม่อ้อมไม่ได้เอาไฟมาส่อง แม่จุนฟ้า พี่หมอกขี้จอมขี้บน เดี๋ยวแม่อ้อมจะไปดูนางนภาหน่อย เมื่อวานได้เจอมานิดนึงก็ดีใจ แต่พออีกวันนี้ก็ไม่เจออีก เมื่อวานเย็นก็ไม่เจออีก ไม่รู้มันไปนอนอยู่ตรงไหนของมัน วันนี้แม่อ้อมไปถกหญ้าไปเยอะเหมือนกันนะ พวกต้นไม้ที่มันพันๆน่ะ ถกไปเยอะเลยแหละ เดี๋ยวจะพา FC ไปดูนะคะ มันมืดแล้วพี่หมอก กลัวนะ ลุง ลุงเอ้ย <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยลมเย็น เดี๋ยวคืนนี้แม่ปล่อยไปวิ่งเล่นลูก คืนนี้แม่ให้ไปวิ่งนะครับ นะครับ พี่เมฆนะครับ คืนนี้คุณแม่ให้พี่เมฆไปวิ่งนะครับ นะครับ พี่เมฆครับ นะครับ พี่หมอกครับ มันนอนหมอบข้างๆกัน นะ พี่หมอกนะ นอนหมอบข้างๆกันนะลูกนะ เดี๋ยวคืนนี้แม่ให้ไปวิ่งเล่นกันนะครับ ชุดจอของจุนแม่ นะครับ ลมเย็นค่ะ ลมเย็นยุงยังไม่มา แต่ว่าแม่อ้อมต้องปิดไว้ก่อน เพราะว่ากว่าแม่อ้อมจะกลับมามันจะค่อนข้างช้านะคะ จุนฟ้า อุ้ย แม่รู้สึกได้ถึงยุงแล้วลูก แม่สัมผัสได้ ทำหันหน้าหนี ทำหันหน้าหนี แอนทำหันหน้าหนี แหม ทำเป็นหันหน้าหนีนะพี่ฝน ฮะ ทำเป็นหันหน้าหนี เมื่อเย็นเนี่ยแม่น่ะซัดไปหลายตุบ บอกว่าแม่ทำความสะอาดอยู่ห้ามนอน ก็จะนอนตรงเนี้ยแม่อ้อมต้องบอกไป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 วิ่งข้างนอก วิ่ง วิ่งออกไปนะคะ วิ่งออกไปเหมือนกัน พอวิ่งออกไปเสร็จก็วิ่งกลับเข้ามาอีก เพราะอะไร เพราะว่า แม่ไม่ได้ออกไปด้วย วิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับ เราจะให้ออกกำลังกาย ไม่ใช่ว่าแม่อ้อมทำความสะอาดแล้วก็เอาแต่นอนนอนนอนมันไม่ได้ไง พี่ฝนเนี่ย ประจำเลยค่ะ นี่ผักต้มค่ะ เห็นไหมคะ เขาเลือกกินแต่ผักก่อน เห็นไหมคะ เขาเลือกกินแต่ผักต้มก่อน เขาชอบ นี่เห็นไหมคะ อ่ะ เขาจะเลือกกินแต่ผักต้มก่อน เมื่อกลางวันแม่อ้อมก็ให้กินไอติมไป2ลูกครึ่ง อีกครึ่งลูกแม่กินก่อน แล้วให้พี่ฝนกินทีหลัง ไอ้ข้างหลังร้องแล้วค่ะ จะวิ่ง แม่อ้อมเตรียมพร้อมแล้วล่ะ เดี๋ยวจะเอาไปวิ่งในบ้าน นี่เห็นไหมคะ หมดแล้วค่ะผัก เห็นไหมคะ กินผักก่อน <laughs> มันหวานไงผักต้มอ่ะ แล้วมันอุ่นๆอยู่ กำลังอุ่นๆอยู่เนี่ย ชอบค่ะ แม่อ้อมก็ลืมซื้อน้ำมันมะพร้าวเนี่ย สาเหตุที่ต้องตัดขนก็เพราะเป็นอย่างนี้ค่ะ เนี่ยขึ้นพุๆมาอีกแล้วเนี่ย พุมาอีกแล้ว เนี่ยพุอีกแล้วเนี่ย พุเต็มเลยตอนเนี้ย ขึ้นเต็มเลย คืนนี้แม่อ้อมเปลี่ยนอาหารนะ แม่อ้อมให้กินเป็นรสหมู แต่เพิ่งกินได้แค่ 2-3 วันเองนะ พุก็ไม่เป็นไรสู้กันต่อไปพุก็ทาพุก็ทาค่ะช่างมันค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ร้ายแรงอะไรไง คือถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้เขาขนเขาเต็มเนี่ยนะมันจะมองไม่เห็นเลยนะมันจะมองไม่เห็นเลยแต่ว่ามันจะหลุดออกมาให้เราเห็นว่าเป็นแบบ ชิ้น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 อย่างเงี้ยค่ะแบบว่าเป็นขนที่ติดกันเป็นแพรๆอุ้ยแม่อ้อมก็ถ่ายแล้วก็ไม่ได้มองมันจะเป็นอย่างนั้นค่ะมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะหลุดออกมาแบบนั้นแต่ว่าขนจะเงาสวยทั้งตัวเลยเหมือนที่ในรูปที่แม่อ้อมถ่ายตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ แต่ว่าแม่อ้อมจุดประสงค์ก็คือต้องการจะรักษาเขาคอยทายาให้เขาเพื่อไม่ให้เขา คันด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างไงพอทายาพอมันแห้งมันก็จะไม่คัน ยืนก็ลำบากเหลือเกินขาก็แกล้งแกล้งแกล้ง เช้าเย็นเช้าเย็น ยาน่ะฝนกินยาให้หมดลูกฝนยาครับยา กินยาด้วยครับลูกยา ยากินยาด้วยลูก กินใหญ่เลย ข้างหลังร้องใหญ่เลยค่ะ <laughs> พี่ฝนกินยาลูกยา ยานะลูกต้องกินยาให้หมดนะคะกินเรียบร้อยยา ลมเย็นมากไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่า เข้าไปทำไมในนั้นนะฮะ ไอ้ลุงอยู่ไหนเนี่ยลุงอยู่นี่ <laughs> หลายวันแล้วล่ะที่แม่อ้อมไม่ได้ปล่อยก็เลยแบบร้องกันเงี้ยวเงาเงี้ยวเงา หมอกเรียก หมอกเรียกอะลูก อ๋อลืมถอดปลั๊กไฟ อย่ายุ่งกับกระจกฉันนะ เห็นกระจกค่ะ ซื้อมาแต่ยังไม่ได้ติดช่างเขาไปต่างจังหวัด แม่ อ้อมเล่นโยคะได้แค่วันเดียว คือวันนั้นเล่นเกือบชั่วโมงมั้ง คือจะออกกำลังกายตั้งใจเอาไว้ว่าจะออกกำลังกายทุกๆอังคารพุธพฤหัสนะ ก็ปรากฏว่า เริ่มเมื่อวันพุธ เล่นไปได้แป๊บหนึ่งอุ้ยไอ้ลุง กระโดดขึ้นโต๊ะกินข้าวกระโดดขึ้นโต๊ะกินข้าวพอดีจะ ฟาดเลยไอ้ลูกหมานี่ ก็ เพื่อนก็มาเรียก แม่อ้อมก็ไม่ได้เล่นได้พักหนึ่งอ้าวเดี๋ยวอีกแล้ว สุดท้ายเล่นได้แค่45 นาทีก็ไม่ได้เล่นต่อเพราะตั้งใจจะออกกำลังกายเพราะว่าร่างกายมันจะได้แข็งแรง วิ่งไม่ทันค่ะ โอ้โหคุณลูกคุณนี่ไม่เหมือนคนอื่นเขาเลยนะคุณเนี่ยไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาเลย นะ เมื่อกี้ไปก็ไม่เจอนางนภาค่ะ ได้ยินเสียงเงี้ยวเงี้ยวแม่อ้อมนึกว่านางนภานางแขไข เอ้าลืออีกแล้ว นางแขไขค่ะ เป็นไงล่ะคะเสียง วิ่งกัน ไม่ได้เปิดไฟไว้ให้นะ จนฟ้าขา จนฟ้าอย่ายุ่งของจุนแม่นะคะ เวียนหัวค่ะ ถ่ายไอ้ลิงพวกนี้มันเวียนหัวค่ะ ถ่ายไม่ทันแล้วค่ะ <laughs> เจ้าฟ้ากลัวค่ะ กลัวเสียงหมาเห่า มุดเข้าไปใต้ตู้ นี่เพิ่งเล่นกันเสร็จค่ะ แล้วก็เอากลับเข้ามาในบ้าน มุดเข้าไปในตู้ค่ะ แล้วก็ใต้หลังตู้อ่ะ แล้วก็ไม่ยอมออกมา แม่อ้อมก็เอ๊ะทำไมฟ้าไม่ยอมออกมา ยังไงก็ไม่ยอมออก ยังไงก็ไม่ยอมออก แม่อ้อมก็เลยต้องแบบเคลียร์พื้นที่อ่ะ กว่าจะออกมาได้ ออกมาก็กลัวหน้าซีดหน้าเซียว ได้ยินเสียงหมาเห่าอ่ะ คือพอดีเขามาฉีดยา ที่บ้านแม่เกียงไงคะหมอ คืนนี้รถคันนี้รถของวุฒิคันนี้ถ้ามาทีไรอ่ะหมาแปลกนะหมาได้ยินเสียงจำได้ หมาก็จะแบบเห่ากันแบบรับกันน่ะ ทีนี้เจ้าฟ้ากลัว กลัวหนักมากเลยอ่ะ หน้าซีดหน้าเซียวเลยอ่ะ นี่เล่นกันจนเหนื่อยแล้วไงคะ นี่เสียงหมาหยุดเห่าแล้ว หมาหยุดเห่าแล้วเขายังชั่วหน่อย ไม่งั้นกลัวมากเลย อยู่ข้างพี่หมอกอยู่ข้างพี่หมอก อยู่ข้างไอ้ยักษ์ค่ะไอ้ยักษ์ก็เหนื่อยแล้วนะคะ ดูสิคะดูท่าดิคะ <laughs> เหนื่อยค่ะ เล่นกันจนเหนื่อยค่ะ <laughs>